もしもし。
อ้าวสวัสดีครับทุกคนวันนี้ เปลี่ยนอวตารช่องอีกแล้ว คือคนที่ทำคนเดียวมา ทั้งปีทั้งชาติก็ยังทำคนเดียวมาทั้งปีทั้งชาติไม่มีวันเปลี่ยน ซึ่งก็คือ ทำคนเดียวเหมือนเดิม ใช่ ไม่ต้องห่วงนะผมยังรับได้อยู่ ก็คือในช่วงเนี้ยมันกำลังจะสอบใช่ไหม แล้วผมก็เปลี่ยนชื่อช่องอีกแล้ว รอบก่อนก็บิวมอนรอบก่อน เอ้ยไม่ใช่สิ รอบก่อนของรอบก่อนก็บิวมอน รอบที่แล้วก็สวีทโกดรอบ นี้ก็ รอบก่อนหน้านี้ก็พับลิกโกด ปัจจุบันอะไรรู้เปล่าแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้ว ฟุมุฟุมิเลสเพลย์ เป็นสายเล่นนั่นเอง คือช่องของผมอ่ะเป็นช่องสายเล่นเว้ยคือจะเล่นสายเล่นอย่างเดียวอ่ะ คือเล่นอะเล่นแบบจะจริงจังหรือจะเครียดก็แบบ เล่น จะเล่นเนี่ย <laughs> นั่นแหละ ถ้าเห็นผมไม่จริงจังกับเกมก็ไม่ต้องสนใจหรอก ก็สายเล่นอะ <laughs> เล่นอย่างเดียวไม่ได้สนใจอะไรเลยเยอะ คือช่วงเนี้ย คือไอ้พวก VTuber มันเต็มเลยเว้ยไม่ใช่ไอ้ VTuber อะเต็มเลยเว้ยคือแบบ ฮะ คือ VTuber โคตรเยอะเลยเยอะ แล้วผมก็ยังม.1 ไง คือ เข้าใจไหมเด็กม.1 <laughs> จะเอาอะไรไปซื้อวะ ชิบหายเด็กม.1 จะเอาอะไรไปซื้อโน้ตบุ๊ก หรือพวกคอมวะคือแล้วก็ถือว่าโชคดีอยู่เว้ยที่บ้านผมเป็นร้านเกม แต่โชคร้ายคือ คอมมันอยู่ด้านล่างคือมันลำบากต่อการ cast มากเลยเว้ย คือเลยแบบ ใช้ cast โดยใช้โทรศัพท์เนี่ยแหละ แล้วก็อย่าหวังเลยว่าผมจะทำอวตาร VTuber ด้วย คอมอะทำในโทรศัพท์พอ คือตอนที่ทำอยู่เว้ยคือตอนเนี้ยมันสี่ทุ่มกว่าๆ ประมาณ สี่ทุ่มครึ่ง กว่าๆแล้วอะ คือแบบ ฮะทำไมกูไม่นอนวะ <laughs> นั่นแหละคือความคิดของผมเว้ยคือส่วนอวตารฉากด้านหลังอ่ะก็เป็น บล็อกไอ้ที่เป็นบล็อกของ DN อ่ะ มันเป็นบล็อกของ The End เว้ยอวตารไอไม่ใช่สิไอ background ด้านหลังผมอ่ะมันเป็น ของ The End เว้ยแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาอัดวิดีโอมาแล้วก็ปิดเสียงเว้ยแล้วก็ทำใน CapCut คือคนที่ทำในโทรศัพท์ไว้จะทำใน CapCut ส่วนใหญ่ซึ่งผมจะเป็นพวกที่ทำใน CapCut ด้วยเว้ยคือเข้าใจไหมขี้เกียจอะ <laughs> คือกลับมาเข้าเรื่องก่อนกลับมาเข้าเรื่องก่อน น้องตัวนี้ชื่อว่าน้องจิ้งจอกอสูรเว้ยคือเป็นน้องตาแดงอะแล้วก็เป็นมีหูจิ้งจอก เสียดายลืมเสียดายไม่คิดเสียดายไอ ไม่ได้สุ่มไอ จะพูดว่าไงไม่ได้สุ่มเอาหางจิ้งจอกเว้ยคือแบบ เสียดายมากถ้ามีหางจิ้งจอกอ่ะมันจะแบบ จิ้งจอกเลย คืออันนี้ไม่มีหางจิ้งจอกไงก็ได้เยอะ ก็ คือมันเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวก็แค่นี้แหละ ไปเลี้ยว ไป อ๋อไม่มีภาพบายบายเอาท่านี้ไปแทนแล้วกันนะ <laughs> บายบาย